คะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเอาน้ำให้ขุนกินนะคะอ้าว น้องกรณ์นะคะ มืดแล้วจ้า น้องขุนแม่ก้อมสวัสดีค่ะ พอดีควาญรักไม่อยู่ค่ะ ควานหญิงก็เลยเอาน้ำมาให้น้องขุน มาลุ้นกันนะคะ ว่าเขาจะดึงสายยางหรือเปล่า จะดึงกับเขามาได้ไหม เอ้า น้ำไม่ไหลป่ะนะ หรือว่าสายจะหลุดหรือเปล่า เดี๋ยวไปดู สายแล้วก็ลองไปดูสาย พอดีน้องก้อนน่าจะยืนดูไกลๆเห็นควานหญิงยืนคนเดียวก็เลยมาดูให้ค่ะ สาย น้ำสายหลุดหรือเปล่า รอยต่อน่ะ เดี๋ยวขุนเดี๋ยว น้องขุนน่ะดึงน้ำอ่ะ ดึงสายอ่ะ น้ำได้หลุดเลย พี่กุ๊กสวัสดีจ้า Khunngein คุณพ่อบอกว่าให้มาโยนหญ้าให้น้องขุน แต่ไม่ได้บอกให้เอาน้ำให้นะคะ คุณพ่อน่ะยังไม่มาเลย คุณแม่ก็เป็นห่วง กลัวลูกชายหิวน้ำก็เลยเอาสายมาให้ค่ะ แต่ว่าเขาไม่ยืนกินตรงนี้นุ่งเขาดึงไปตรงนู้นสายหลุดแล้วค่ะ ไหลไหม ไม่รู้ว่าเขาจะเอาออกได้ไหมนี่ เขาจะให้เราดึงออกไหม เขารู้ด้วยนะคะ ว่าคุณแม่อยู่คนเดียว ไหลแล้วค่ะ ไหลแล้ว ให้เขากินก่อนค่ะ พอดีควาญรักไปตัดไม้ค่ะ ตัดไม้ออกจากนาค่ะ แล้วทางน่ะมันเข้ายากมาก แล้วก็น่าจะเก็บไม้ออกจากข้าวที่หว่านให้เสร็จนะคะ แล้วก็บอกว่ามาโยนหญ้าให้น้องขุนหน่อย น้องเฟรมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กุ๊กพ่อไม่อยู่ก็จะดื้อหน่อยใช่ค่ะ ดึงสายไปกินน้ำฝั่งนู้นแล้ว ตอนกินไม่เท่าไหร่ต้องดูตอนที่จะเอาออกนะคะ จะเอาออกได้ไหม ตอนนี้ยังกินอยู่ค่ะ พอดีมีน้องก้อนมาช่วยนะคะ น้องก้อนเขาก็เคยเลี้ยงน้องขุนนะคะ เคยเลี้ยงน้องขุนเหมือนกัน ตอนที่ไปอยู่เชียงใหม่ด้วยกันนะคะ น้องก้อนน่าจะเห็นว่า <laughs> ควานหญิงมาทำอะไรอยู่คนเดียว ก็เลยขี่รถมาดูนะคะ ต้องขอบคุณไปทางน้องก้อนนะคะ อย่าดื้อนะขุนพ่อไม่อยู่อย่าดื้อนะ กินก็กิน อย่าเล่น นะคะ เขาดึงสายออกแล้ว แต่ดูว่าเขาจะยังกินอยู่ไหม เพราะว่าบางทีเขาก็จะเอาใส่ปากกิน บางทีก็กินในงวงค่ะ นี่ค่ะ มืดเลยค่ะ มืดเลย พ่อยังไม่มาโชคดีที่พ่อตัดหญ้าไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าตัวคนเดียวนะคะ ติดตรงที่น้องขุนเป็นช้างที่ ไม่ค่อยจะเข้ายากหน่อยเนาะไม่เหมือนช้างพังเนาะช้างพังนี่ก็คือบางทีควานติดธุระก็ช้างเชือกอื่นเขาควานคนอื่นเขาก็สามารถเอากินน้ำได้ แต่น้องขุนต้องโยนอย่างเดียวค่ะ โยนสายยางให้กิน มาลุ้นกับลูกชายค่ะ ไม่ได้กลัวอะไรกลัวเวลาเขาดึงแล้วเราดึงสู้เขาไม่ได้เขาจะกัดสายยางอะค่ะน้องขุน ยังกินอยู่ค่ะ กินน้ำช้าหน่อยเพราะว่า สายมันยาวเนาะ เราต้องดูนะคะว่าเขาอิ่มหรือว่าเขาจะเล่นหรือยังไง นะคะกินอีกไหมนางขุนจะกินหรือจะเล่นนะ เอาสายยางมาตีแล้วค่ะ จะกินหรือจะเล่นก็ยังเอาใส่ปากอีกนะคะ พอยังก้อนนะดึงออกเลย ต้องรีบดึงออก <laughs> ขอบคุณไปยังน้องก้อนนะคะ มาช่วยดึงให้ ถ้าเริ่มมีสองคนเขาเริ่มจะเกรงนะคะแต่ถ้ามีคนเดียวนี่ตอนที่ควานหญิงโยนให้น่ะเราเอาสายยางไว้ข้างหน้านี่ค่ะตรงนี้น้ำนี่เขาดึงไปทางต้นไม้ทางโน้นนะคะ ดึงจนสายยางหลุดน้องก้อนมาพอดีเขาก็เลยเริ่มนิ่งค่ะ เขาอยู่เป็นเขารู้ว่ามีสองคน จะเอายาก็ได้เอาอะไรก็ได้เดี๋ยวน้องก้อนจะโยนยาให้ค่ะ พอมีสองคนเริ่มนิ่งนะคะเรียบร้อย <laughs> คุณแม่แดงสวัสดีค่ะอะไรอย่าดื้อไหลลูกเอ้ย นี่ค่ะน้องก้อนหอบหญ้ามาให้นี่ค่ะ กินเลยลูก กินน้ำ แล้วก็กินหญ้าค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณพ่อกลับมาถึงให้คุณพ่อเข้าไปเก็บหลักเก็บมูลน้องขุนออกจะได้นอนสบาย ให้น้องก้อนเอาให้อีกหอบหนึ่งก็น่าจะพอแล้วค่ะ มืดเลย จริงๆก็อยากเอาน้ำให้เขานะคะ แต่ว่าควาญรักไม่ได้บอกหรอกค่ะ ควาญรักกลัวว่าเวลาควาญหญิงมาคนเดียวแล้วเขาจะกัดสายกัดอะไรเนี่ย แต่ควาญหญิงก็ยังมึนนะ <laughs> มึนเหมือนกับน้องขุน กลัวเขาหิวไง ไม่รู้พ่อจะมาตอนไหนก็เลย ฝืนดันเอาให้เองค่ะ ควาญรักไม่ได้สั่งหรอกค่ะ เอาให้เอง อย่างมากก็แค่กัดสายเนาะ <laughs> คิดแค่นี้ค่ะ กลัวลูกชายอดน้ำ พี่ดีสวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ สวัสดีจ้ะแม่ควานคิดถึงนะคะ Khunngein ขอบคุณครับ แม่แดงบอกมืดแล้วเชียงใหม่ฝนกำลังตกหนักเลยจ้า อยู่นี่มืดแต่ว่าไม่น่าจะมีฝนแล้วค่ะ ฟ้าเปิดแล้ว ก็อยากให้ฝนหมดนะคะ เพราะว่า รถแบ็คโฮจะได้มาทำงานให้ แล้วก็จะได้ทำบ้านให้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ออกมาอยู่กับน้องขุน ตอนนี้ก็ไปไปมามากันอยู่ค่ะ <laughs> พี่กุ๊กสวัสดีค่ะพี่ดี้ กินเยอะๆเลยขุน เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอบคุณไปทางน้องก้อนนะคะ ที่มาช่วยดูแลนะคะ ไม่งั้น Khunngein ต้องดื้อแน่ๆค่ะ ไม่ให้ดึงสายยางออกแน่ๆ <laughs> แม่กอมพ่อไปใส่ครับ คุณพ่อไปตัดไม้ออกจากนาค่ะ แล้วทางน่ะมันเข้ายาก คือห่อข้าวอะไรไปเรียบร้อยเลยค่ะ คุณแม่เพราะว่า มันเป็นทาง มันเป็นเหมือนทางยังไงล่ะ มันไม่ใช่ทางถนนใหญ่ มันเข้าไปทางมูลอย่างนี้นะคะ แล้วทางมันจะไปยาก เขาก็อยากเก็บออกมาให้เรียบร้อย ไม่อยากไปไปมามาค่ะ ถ้าฝนตกนี่โอ้โหลำบาก คุณพ่อก็โทรมาว่าให้มาถ่ายคลิปให้ FC ดู ค่ะ บอกว่ากลัว FC เป็นห่วง แล้วก็โยนหญ้าให้น้องอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่า กลัวน้องหิวน้ำเนาะ ถ้าน้องขุนน่ะนิสัยดีน่ะ ไม่ต้องห่วงเลย แม่โยนน้ำโยนอะไรให้พ่อไม่อยู่ก็สบาย <laughs> พี่ๆกับพ่อ ไปหมดแล้วค่ะใช่ค่ะไปหมดเลยค่ะไปหมดทุกคนเลย คือไม่มีใครอยู่เลยค่ะ พี่ดีสวัสดีค่ะน้องกุ๊กคนสวย ต้องรอดูว่าจะมาตอนกี่ทุ่มแต่ว่าคุณได้กินน้ำแล้วไม่ต้องห่วงค่ะ โชคดีวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนมาก จริงๆอยากให้น้องขุนมีควานที่แบบสามารถเข้าจับได้นะคะ เข้าจับได้หลายๆคนนะคะจะง่ายมากเลย ควานรักก็สอนนะคะเด็กๆที่มาเลี้ยงก็สอนให้เข้าจับได้ถึงเข้าจับไม่ได้ก็ให้น้ำได้ก็ยังดีค่ะฝึกเด็กๆไว้ พี่ดีควานรักไปไหนล่ะคะควานรักไปตัดไม้ออกจากนาค่ะ แม่ก้อมคุณก็นิสัยดีนะแม่แต่คุณชอบแกล้งแม่เล่นซื่อๆดอก <laughs> ใช่ค่ะน้องขุนนิสัยดี แต่ว่าชอบหยอกค่ะแล้วก็หยอกแรงด้วย <laughs> คุณแม่น้องหนึ่งฮัลโหลมาทันไหมทันค่ะยังทันดูลูกชายแต่ว่าจะมองเห็นไหมเนาะเริ่มมืดแล้วค่ะ คุณกินหญ้าแล้วก็พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อมาคุณพ่อก็น่าจะมาเก็บหลักให้น้องขุนนะครับ อย่าดื้อ แม่จะส่งของให้พรุ่งนี้นะครับขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่น้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคุณแม่ส่งของมาให้จะให้คุณพ่อเปลี่ยนเชือกคอให้น้องขุน ต้องไปหากระดิ่งสวยๆมาใส่ให้ เวลาขยับก็ดังกิ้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 ง มืดแล้วค่ะมองไม่เห็นเลยก็สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณไปยังน้องก้อนนะคะที่มาช่วยดูแลน้องขุนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ